ต่อไปนี้ สาธุชนทั้งหลายจะได้ฟังข้อธรรมคำสอนจากหลวงพ่อไพศาลวิสาโล เจ้าอาวาสวัดป่าสุขโต เรื่อง ทำไมปฏิบัติจึงไม่เห็นผล บรรยายธรรมโปรดแก่ญาติโยมณวัดป่าสุขโตจังหวัดชัยภูมิ
คำถามหนึ่งที่ ผู้ปฏิบัติมักจะถาม ตัวเองก็ดีหรือถามครูบาอาจารย์ก็ดี ที่นิยมถามก็คือเนี่ย ทำไมปฏิบัติแล้วนะ ก็ยังไม่เห็นผลสักที คำถามนี้ที่จริงเจ้าตัวต้อง ตอบเองนะ ว่า เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเรา ทำความเพียร เต็มที่หรือเปล่า ปฏิบัติ ก็จริงอยู่นะแต่ว่า ทำมากทำน้อยแค่ไหน หลายคนนะ ก็ทำอยู่นะแต่ว่าทำไม่มาก นั่นจะเห็นผลเนี่ยมันก็ยากนะ เหมือนกับว่า ลงทุนน้อยนะ ผลที่เกิดขึ้นหรือกำไรมันก็น้อยตามมาด้วย บางคนเนี่ย ตอนปฏิบัติก็อาจจะทำจริงทำจัง แต่ว่าพอ ออกจากลานจงกรม ออกจากทางจงกรมหรือว่าออกจากหรือลุกจากอาสนะ ก็ปล่อยใจลอย อันนี้ก็เหมือนกับว่า เติมน้ำใส่ตุ่ม แต่ว่า ก็ปล่อยให้ น้ำในตุ่มเนี่ยมันรั่วไหล เพราะว่าไม่คิดที่จะ อุดไม่คิดที่จะ ดูแลรักษาตุ่มให้ดี ตอนภาวนาก็ อาจจะภาวนาจริงจัง นะ ตอนตื่นนอนก็ดีหรือก่อนนอนก็ดี แต่แล้ว หลังจากนั้นก็ ปล่อยใจลอย จมดิ่งไปกับงานการก็ดี หรือว่า ถูกกลืนหายไปกับอารมณ์ เมื่อมีสิ่งมากระทบก็ดี จะเป็นความดีใจวิงโลด หรือความเสียใจหงุดหงิด เราก็ไม่คิดที่จะ ใช้เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยนะมาเป็น เครื่องฝึกสติหรือว่าไม่ใช้ ธรรมะที่ฝึกมา เพื่อรับมือนะกับ ความคิดอารมณ์เหล่านั้น อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแล้วนะก็คือว่า ความเพียร ที่ลงไปเนี่ยมันไม่มากพอ หรือว่าไม่ต่อเนื่อง หรือไม่ฉะนั้นก็เป็นเพราะว่า ทำไม่ถูกวิธีก็ได้ นะ พอทำไม่ถูกวิธีเนี่ย มันก็ ไม่เกิดผลนะ อย่างเช่นไปบังคับจิต นะ บังคับจิตให้มันอยู่กับที่ให้มันนิ่ง กดข่มจิตไม่ให้คิด แล้วทำอย่างนี้แล้วเนี่ย สติมันจะงอกงามได้อย่างไร เพราะว่า เราไม่ได้เปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน อย่างเต็มที่นะ หลวงพ่อเทียนท่านก็สอนอยู่เสมอนะว่าเนี่ยอย่าไปห้ามคิด มันจะคิดก็ เรื่องของมันไป มันเป็นธรรมชาติของจิตที่จะคิด หรือจะพูดเป็นหน้าที่ของมันก็ได้ ส่วนหน้าที่ของเราก็คือรู้ทันความคิด ยิ่งคิดเท่าไหร่นะ มันก็ยิ่งมีแบบฝึกหัด นะให้จิตได้ รู้ทัน ถ้าเราทำยี่บ่อยๆเนี่ย นะสติมันก็ เติบโตมันก็งอกงาม จริงๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะเพียงแต่เปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน เหมือนกับเราปลูกต้นไม้เนี่ย บางทีเราไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่ถางที่รอบๆต้นไม้นั้นเนี่ย ถางหญ้า ไม่ให้หญ้ามันปกคลุม พอไม่มีหญ้าปกคลุม ต้นไม้นี่ก็ได้โอกาสที่จะโต อย่างเต็มที่ ถึงแม้เราจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะไม่ได้ดูแลใกล้ชิด แต่เราเพียงแต่เปิดโอกาส นะให้เขาได้รับแสงแดด นะแทนที่จะถูกหญ้า หรือว่าวัชพืชนานาชนิดบดบัง การเจริญสติก็เหมือนกันนะเราก็เพียงแต่ เปิดโอกาสสติได้ทำงาน ก็คือ เราไม่ได้บังคับจิต เวลาเราเดินจงกรมเวลาเราสร้างจังหวะ มันจะคิดไปกี่เรื่องก็ช่างมัน อย่าไป ช่วยมันคิดก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวมันคิดถึงจุดหนึ่งนะ มันก็จะระลึกได้มันก็จะได้สติ ว่านี่เรากำลังเดินจงกรมนะนี่เรากำลังสร้างจังหวะนะ อันนี้เรียกว่าเปิดโอกาสให้สติได้ทำงานแล้วก็ได้เติบโต เปิดโอกาสอีกความหมายนึงคือว่านะ แทนที่เราจะ ไปปล่อยใจเพลิดเพลิน กับการเสพ รูปรสกลิ่นเสียง หรือว่าปล่อยใจให้ไป ยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะเราก็ปลีกตัวออกมา แล้วก็ เดินกลับไปกลับมาหรือยกมือ นะเป็นจังหวะ หรือจะตามลมหายใจก็ได้ อันนี้คือเราสร้างโอกาส สร้างโอกาสให้สติได้เติบโต เราไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้น นะ แต่ถ้าเกิดไปบังคับมัน อันนี้ก็เรียกว่าทำผิดวิธี เมื่อทำผิดวิธีเนี่ยมันก็ ไม่ได้ผลเนี่ยหรือไม่เกิดผลอย่างที่ต้องการ มันก็เหมือนกับเวลาเรา แผ่เมตตาเนี่ยทำไมบางคนบอกว่าก็แผ่เมตตาทุกวัน แต่ทำไมจิตไม่เย็น จิตไม่สงบจิตไม่หายรุ่มร้อน ยังขี้โกรธอยู่ ก็ต้องถามว่าเราแผ่เมตตาถูกหรือเปล่า คือได้แต่ สวดหรือว่าพูดเปล่าๆแต่ใจไม่ได้น้อมนึก เวลาบอกว่าสัพเพสัตตาเนี่ยนะ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย แทนที่จะนึกเป็นคำเนี่ย แล้วลองจินตนาการด้วยสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ใกล้ไกล นึกไปถึง เพื่อนมิตรสหาย นึกไปถึงพ่อแม่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็รวมไปถึงนึกถึงคนที่ เป็นอริเป็นศัตรูกับเรา เวลานึกอย่างนี้แล้วน้อมใจให้เขาเนี่ยมีความสุข ปลอดจากความทุกข์ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็เราเป็นการแผ่เมตตาจริงๆนะไม่ใช่พูดไปลอยๆ หรือว่านึก คำแผ่เมตตาไป โดยที่ไม่ได้น้อมใจ ให้เกิดเมตตาจริงๆ หรือเกิดความปรารถนาดีนะกับ สรรพสัตว์โดยเฉพาะผู้ที่เป็น อริ ผู้ที่เราเกลียดผู้ที่เราโกรธ ผู้ที่เราขุ่นข้องหมองใจ ถ้าจินตนาการไปถึงคนเหล่านั้นนะ แล้วก็แผ่ความปรารถนาดีไปให้เขาเนี่ย เมตตาในใจเราก็จะเจริญงอกงาม และความรุ่มร้อนในใจของเราก็จะค่อยๆลดลงไป ความผูกใจเจ็บความอาฆาตพยาบาทมันก็ลดลง จิตใจมันก็สงบเย็น นะ อันนี้ก็เป็นผลจากการปฏิบัติที่ถูก นะถ้าปฏิบัติผิดเนี่ยนะ แผ่เมตตาไป นะกี่ปีกี่ปี มันก็ยังเป็นคนขี้โกรธเหมือนเดิมก็ยังเป็นคนที่ผูกใจเจ็บเหมือนเดิม เราจะไปโทษว่าทำไมแผ่เมตตามาหลายปีแล้ว นะจิตใจก็ยังเป็นคนขี้โกรธอยู่อันนี้เป็นเพราะว่าปฏิบัติผิด หรือเป็นเพราะว่าที่ไม่ได้ผลหรือที่ไม่เห็นผลเนี่ยนะ เป็นเพราะเราคาดหวังผล นะ มากไป ไม่ใช่ผลมันไม่เกิดนะ ถ้าเราปฏิบัติเนี่ย เช่นเราฝึกสติทำความรู้สึกตัวเนี่ย แต่ละขณะแต่ละขณะ ที่มีสติแต่ละขณะที่มีความรู้สึกตัวเนี่ย ถ้าเราทำถูกนะมันก็ เหมือนกับน้ำทีละหยดทีละหยดนะที่เติมใส่ตุ่มเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่เป็นเพราะเราไปคาดหวัง นะ คาดหวังว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเร็วๆหรือต้องเกิดขึ้นเยอะๆนะ ที่ว่าไม่เห็นผลเนี่ยไม่ใช่ว่าผลไม่เกิดนะ ผลมันเกิดแต่ว่า มันไม่ตรงกับที่เราคาดหวัง คือมันไม่มากหรือมันไม่เร็วพอ อย่างที่เราคาดหวัง หลายคนทำเนี่ยนะก็คาดหวังให้มันเกิดผลเยอะๆเกิดผลเร็วๆโดยเพราะคำว่าเกิดผลเร็วๆเนี่ยเป็นนิสัยของ คนสมัยเนี้ย ทำอะไรก็อยากจะให้มันเกิดผลไวๆเห็นผลเร็วๆนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรๆมันก็เร็วไปหมด นะ กาแฟก็ต้องเป็นกาแฟ instant นะ ความสุขก็เป็นความสุขแบบ instant instant happiness นะ สุขต้องไว นะ ในเวลาปฏิบัติเนี่ยก็อยากให้ผลมันเกิดขึ้นไวๆนะพอมัน ไม่เร็วไม่ไวอย่างที่คาดหวัง ก็เลยผิดหวัง หรือก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เห็นผลเนี่ยไม่ได้แปลว่าผลไม่เกิดนะ เพียงแต่ว่า มันไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเท่านั้นเอง ไอ้คุณภาพจิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิ นะ หรือปัญญาเนี่ยรวมทั้งความรู้สึกตัวเนี่ย มัน ค่อยๆเกิดขึ้นนะ ขอให้มั่นใจว่า ถ้าเราทำ แม้เพียงนาทีเดียวเนี่ย ผลก็เกิดขึ้นแล้ว นะ ถ้าเราทำ1ชั่วโมงทำ1วันผลก็มากขึ้นตามไปด้วย แต่ว่ามันไม่ได้มากอย่างที่เราคาดหวัง แต่ไม่ใช่ว่าที่ทำไปนั่นนะสูญเปล่า นะ ความเปลี่ยนแปลงหรือความเติบโต หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างช้าๆก็ดูเข็มนาฬิกาเนี่ย เข็มสั้นเนี่ยเข็มชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราดูผ่านๆเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่ามันอยู่นิ่งนะ แต่ที่จริงมันเขยื้อน มันเลื่อนนะ มันขยับตลอดเวลา แต่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆต่อเมื่อผ่านไป5นาที10นาทีเราจึงจะรู้ว่าโอ้มันก็ขยับนะ ต้นไม้เนี่ย แม้กระทั่งต้นไผ่ซึ่งโตเร็วเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันไม่ขยับ มันไม่โตเลย แต่ถ้าเราเทียบ เมื่อวานกับวันนี้หรือว่าอาทิตย์ที่แล้วกับวันนี้ก็จะพบว่าต้นไม้มันโตนะ แต่มันโตอย่างช้าๆร่างกายของเด็กก็เหมือนกันนะเด็กทารกเนี่ยเขาก็โตทุกวันโตทุกวัน แต่ว่าดูเหมือนว่า มันไม่ขยับเลยเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็ดูเหมือนว่า เท่าเดิมนะแต่ที่จริง เด็กเขาโตทุกวัน แต่การโตของเขานี่นะมันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนบางทีมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น จนกว่าเราจะถ่ายรูปนะ แล้วก็เว้นระยะห่างสักอาทิตย์หนึ่งหรือ1เดือนก็จะเห็นความเติบโต สระน้ำของเราก็เหมือนกันนะ เรา อาจจะไม่สังเกตว่าน้ำเนี่ยมันเพิ่ม ทุกวินาทีเลย มันเพิ่มทุกนาทีมันเพิ่มทุกชั่วโมง มันเพิ่มทุกวัน แต่ว่าเราดูตาเปล่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันก็เท่าเดิมนะ น้ำนี่ก็ไม่ได้มีการขยื่นขยับอะไรระดับน้ำนะ แต่ถ้าเราเทียบจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถึงวันนี้เนี่ยโอ้จะเพราะโอ้มันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะเลย อาทิตย์ที่แล้วนี่ยังเห็นตอผุดขึ้นมาเยอะแยะ แต่ตอนนี้เนี่ยตอนี่มันถูกน้ำท่วม จนเกือบหมดแล้ว ไอ้การที่ระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มอย่างช้าๆฉันใดเนี่ย ระดับของสติระดับของความรู้สึกตัวของเรามันก็เพิ่มอย่างช้าๆฉันนั้นแหละ นะ แต่ถ้าเราใจร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าโอ๊ยทำแล้วไม่ได้อะไร เกิดความท้อแท้ขึ้นมา และบางทีเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ชอบนะ แทนที่จะทำความเพียรคือการประกอบเหตุ นะ ก็ไปสนใจผล เมื่อปลูกต้นไม้เนี่ยนะ ปลูกต้นไม้ก็หน้าที่ของเราคือว่ารดน้ำพรวนดิน นะแล้วก็ ให้โอกาสต้นไม้มันเติบโต อย่าไปคอยดูไปคอยวัดว่ามัน โตขึ้นมากเท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือว่ารากเนี่ยมันหยั่งลึกไปมากน้อยเท่าไหร่ในแต่ละวัน มันเคยมีเรื่องเล่านะเป็นชาดกนะว่าเนี่ย ชาวสวนเนี่ยปลูกต้นไม้ แกก็ดูแลต้นไม้อย่างดีนะ และในสวนนั้นก็มีลิงเป็นลิงที่ พอจะรู้ภาษาคน นะ มันเห็น ชาวสวน ปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็รู้นะว่าปลูกไปเพื่ออะไร ชาวสวนกับลิงนี่ก็ คุยกันรู้เรื่อง วันหนึ่งชาวสวนก็ ไปทำธุระต่างจังหวัด ก็มอบหมายให้ลิงเนี่ยช่วยรดน้ำด้วย ให้ลิงมันก็ยินดีนะ มันก็รดน้ำตามกำหนดเวลาทุกวัน แต่มันก็อยากจะรู้นะอยากจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมันโตขึ้นเท่าไหร่รากนี่หยั่งลึกเท่าไหร่ เพราะนั้นเนี่ยมันรดน้ำเสร็จมันก็ รดน้ำต้นกล้าเสร็จเนี่ยมันก็ ดึงต้นกล้าออกมาจากดินเพื่อดูว่ารากเนี่ย มันยาวไปเท่าไหร่แล้ว นะ มันทำนี้ทุกวันนะ รดน้ำเสร็จ ก็ดึงต้นกล้ามาดูว่ารากลึกแค่ไหน เสร็จแล้วก็ เอาต้นกล้าใส่เข้าไปในดิน วันรุ่งขึ้นรดน้ำอีกก็ดึงต้นกล้าออกมาดูว่ารากนี้ลึกแค่ไหน มันอยากจะเห็นความก้าวหน้าไง ทำเงี้ย แค่ไม่กี่วันบอกว่าต้นไม้ก็ตายหมดนะ ชาวสวนกลับมาก็แทบเป็นลมจับเลยนะต้นกล้า ที่ปลูกเอาไว้นะตายทุกต้นเลย เพราะว่าลิงเนี่ยมันปรารถนาดีมันอยากจะเห็นความก้าวหน้าของ ต้นไม้ที่ปลูกนะ มันก็เลยดึงมาดูรากทุกวันทุกวัน นักปฏิบัติหลายคนก็เป็นอย่างนี้นะ แทนที่จะทำความเพียรนะ หรือว่าประกอบเหตุ ก็คอยมาวกกลับมาดูว่าตอนนี้เราได้ผลแค่ไหนแล้วมีความคืบหน้าแค่ไหนแล้ว ทำอย่างนี้นะมันก็เรียกว่าไม่ได้ปฏิบัติแล้วล่ะเรียกว่าปฏิบัติผิด นะเพราะการปฏิบัติเนี่ยก็คือต้อง อยู่กับปัจจุบัน ถ้าใจมันไปนึกถึงผลเนี่ยก็คือว่ามันไปอยู่กับอนาคตแล้ว นะ ให้เรามุ่งประกอบเหตุ นะ อย่าทำด้วยความอยากที่จะเห็นผล แต่ทำด้วยความพอใจ ที่ได้ประกอบเหตุเนี่ย อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ เราอย่าทำด้วยความอยากที่จะเห็นผล หรืออย่าทำด้วยความอยากที่จะได้ผล แต่ทำด้วยความพอใจที่ได้ประกอบเหตุ มันต่างกันเยอะเลยนะ ถ้าทำด้วยความอยากที่จะเห็นผลเนี่ยนะอันนี้มันเป็นตัณหา แต่ทำด้วยความพอใจที่ประกอบเหตุเนี่ยอันนี้คือฉันทะ คือถ้าได้ทำแค่ได้เดินก็มีความสุขแล้วมีความพอใจแล้ว แต่ถ้าทำด้วยความอยากที่จะได้ผลนะ มันก็จะเกิดความ รุ่มร้อน เพราะว่า ไม่เห็นผลสักที ไม่เห็นผลสักที มันก็เหมือนการเดินนะการเดินเราเดินทางไกล ถ้าเราเดินด้วยความอยากที่จะถึงจุดหมายไวๆเนี่ยมันจะรู้สึกทรมาน เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง แต่ถ้าเราเดินด้วยความพอใจที่ได้เดินนะโอ้การเดินแต่ละก้าวมันมีความสุข เวลาพาคนเดินธรรมยาตราเนี่ยนะก็แนะคนอย่างนี้แหละ คนเดินเนี่ยอย่าไปสนใจ ผลหรือจุดหมาย นะ จุดหมายอยู่ไกลนะแต่ว่าใจอยู่กับปัจจุบันนะจุดหมายอยู่ไกลใจอยู่กับปัจจุบัน หรือบอกเขาว่าจุดหมายอยู่ที่ปลายเท้า นะจุดหมายไม่ได้อยู่ที่ข้างหน้าโน่นนะจุดหมายที่ปลายเท้า นะ อย่าเดินด้วยความอยากที่จะถึงจุดหมายไวๆแต่เดินด้วยความพอใจ นะที่ได้เดิน แล้วเราจะพบว่าแต่เดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวนี้นะ มันทำความสุขให้ เพราะว่ามีความพอใจที่ได้เดิน การปฏิบัติธรรมการเจริญสติก็เหมือนกันนะ ให้เราเทน้ำหนักไปที่การทำเหตุ อย่าไป ให้น้ำหนักกับผลที่จะเกิดขึ้น อันนี้ก็เหมือนกับเรื่องที่เคยเล่านะ คนเราเนี่ยจะมีความเพียรแค่ไหนที่ว่าเราเทน้ำหนักไปที่อะไร จริงอยู่นะ เราก็อยากได้ผล แต่ว่าถ้าเราเทน้ำหนักไปที่ผลนะ เราจะท้อ แต่ถ้าเราเทน้ำหนักมาที่เหตุหรือที่การทำเนี่ย มันจะมีความเพียรต่อเนื่อง อย่างที่เคยเล่าว่าคุณป้าเกาหลีคนหนึ่งเนี่ย แกขายผัก แต่ก่อนแกก็มีคนส่งผัก ไปตามบ้านไปตามร้านค้า แต่ตอนหลังเนี่ย หาคนขับไม่ได้แกก็ต้องขับรถเอง แต่แกไม่มีใบขับขี่นะ แกก็ต้องไปสอบใบขับขี่ สอบภาคปฏิบัติเนี่ยแกผ่านแต่ว่าสอบภาค ทฤษฎี นะ แกสอบไม่ผ่าน สอบข้อเขียนนะ มันมีคำถามอยู่50ข้อ ถ้าได้30ข้อขึ้นไปก็ผ่านแต่ว่าแกสอบนี่ไม่เคยถึง30ข้อเลย แกสอบกี่ครั้งกี่ครั้งก็ ตกนะตกข้อเขียน ตอนที่เป็นข่าวเดือนกุมภาพันธ์10 ปีที่แล้วนี่ แกสอบมาแล้วเนี่ย775ครั้ง นะ775ครั้งนะ เรียกว่าสอบวันเว้นวันเลย ไอ้แบบนี้ไม่มีในเมืองไทยนะเพราะในเมืองไทยนี่ไม่ต้องสอบก็ นะเอาใบขับขี่ได้ ถ้าไม่ใช้เส้นก็ซื้อเอาแต่ในเกาหลีเนี่ยมันทำนี้ไม่ได้มันต้องสอบ นะ เจ้าหน้าที่ก็อยากจะช่วยนะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง สุดท้ายแก พอมาถึงเดือนพฤศจิกนะในปีเดียวกันเนี่ยแกสอบได้แล้ว หลังจากที่สอบมาแล้ว950ครั้ง สอบใบขับขี่นะ950ครั้ง แล้วลองมานึกดูว่าแกมีความเพียรมากนะ และแน่นอนแกก็อยากได้ใบขับขี่ แต่ว่าแกคงจะไม่มีความเพียรขนาดนี้ได้นะ ถ้าแก ให้น้ำหนักกับผล คือการสอบได้ใบขับขี่ เพราะถ้าแกให้น้ำหนักไปกับผลเนี่ย สอบไม่ได้5ครั้ง10ครั้งหรือว่า100ครั้งแกก็เลิกแล้ว แต่ว่าแกให้น้ำหนักกับการ ทำความเพียร หรือว่าการประกอบเหตุมากกว่า ให้น้ำหนักกับการสอบ นะมากกว่าผลคือใบขับขี่ เพราะนั้นเนี่ยไม่ได้ สอบมาแล้ว100ครั้งไม่ได้อ่ะ ก็สอบใหม่ สอบไม่ได้200ครั้งแล้วอ่ะก็ยังสอบอยู่ สอบไม่ได้300ครั้งก็ยังสอบอยู่ นะ นี่ขนาดใบขับขี่นะ แกยังไม่ท้อเลย แกยังสอบแล้วสอบอีกเนี่ยนะ ทั้ง4ปีได้นะ และการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อสติเพื่อสมาธิเพื่อความรู้สึกตัวเพื่อ ความสุขสงบเย็นในจิตใจหรือปัญญาที่เข้าใจสัจธรรมเนี่ยโอ้มันมีค่ากว่า ใบขับขี่เยอะนะ ใบขับขี่เนี่ยมันก็เพียงแต่ช่วยทำมาหากิน แต่ว่า ผลจากการปฏิบัตินี่มันช่วยรักษาใจ นะให้ไม่ทุกข์ มีอะไรมากระทบนะก็ไม่กระเทือนถึงใจ นะจะเจอความผิดหวังจะเจอความพลัดพราก ก็ใจก็ไม่ทุกข์ มันช่วยทำให้ก้าวข้ามผ่านความทุกข์ได้ นะคุณค่าอานิสงส์นี่มันมีมากนะมีมหาศาลกว่าใบขับขี่ แต่ว่านักปฏิบัติจำนวนไม่น้อยนะก็ ความเพียรนี่สู้คุณป้าคนนี้ไม่ได้ อันนี้เพราะว่าวางใจผิดนะ ใจนี่มันไปให้น้ำหนักนะกับผล มากกว่าการประกอบเหตุ ถ้าเราให้น้ำหนักกับการประกอบเหตุหรือการสร้างเหตุนะ มันก็จะมีความพอใจที่ได้ทำมีความพอใจที่ได้เดินมีความพอใจที่ได้ปฏิบัติ นะ คราวนี้เมื่อวางใจถูกแล้วเนี่ยนะคราวนี้การปฏิบัตินะก็ต้องรู้จัก โดยเฉพาะการปฏิบัติแบบ ที่นี่หรือแบบหลวงพ่อเทียนเนี่ย เน้น หัวข้อวิธีการสำคัญคือการเห็นไม่เข้าไปเป็น นะ แทนที่จะ สอดสายหาเหตุแทนที่จะสอดสายเห็นผล อย่างที่หลายคนบอกว่าทำไม ปฏิบัติแล้วไม่เห็นผลสักที นะ แทนที่จะจดจ่อ ไปมองเห็นผลนะ ไอ้สิ่งที่ควรเห็นมากกว่านี่ไม่ใช่ผลนะสิ่งที่ควรเห็นก็คือ เห็นกายเคลื่อนไหว แล้วก็เห็นใจคิดนึก นะ อย่าไปสนใจผลนะ ถ้าจะเห็นเนี่ยก็ให้เห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจคิดนึก นะทำอะไรก็เห็นกายเคลื่อนไหว เจออะไรก็เห็นใจคิดนึก นะ อันนี้มันเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติเลยนะ แค่เห็นเนี่ยนะแค่เห็น แล้วก็เห็น อย่างถูกต้องนะ คือไม่ใช่ไป สอดสายมองหาผลนะแต่ว่า เห็นกายเคลื่อนไหว นะ เห็นใจคิดนึก ทำอะไรก็แล้วแต่นะไม่ใช่แค่เดินจงกรมไม่ใช่แค่สั่งจังหวะ นะก็เห็น เจออะไร นะไม่ว่าบวกหรือลบก็ เห็นใจคิดนึก อย่างเด็กคนนึงเนี่ยนะ กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แกไม่ได้เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ แกบอกว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเวลา คีบหรือตักก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เห็นปากขยับนะเวลาเคี้ยวก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เห็นความพอใจ นะเวลา สัมผัสกับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยว โอ้นี่เนี่ยนะ เป็นการปฏิบัติเลยแหละ เป็นการปฏิบัติจากการกินก๋วยเตี๋ยวนะเด็กแค่10 ขวบนะ สิ่งที่เด็กเขาพูดเนี่ยคือมันเห็นกายเคลื่อนไหว แล้วก็รู้ใจคิดนึกแล้วก็เห็นเวทนาด้วย เราทำไม่ได้ทุกวันทำไม่ได้ตลอดเวลานะ แล้วทำงี้นะไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไอ้ผล ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันย่อมปรากฏอย่างแน่นอน นะ ถ้ามันเห็น ขอให้เห็น นะเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจคิดนึกก็พออย่าไปสนใจกับผลมาก ไปสนใจผลคิดแต่จะเห็นผลแต่ลืมเห็นกายเคลื่อนไหวนะเห็นใจคิดนึกเนี่ย มันปฏิบัติเท่าไหร่ก็คงจะไม่ ได้ผลเท่าไหร่หรอก เอาคำนี้พูดกันเท่านี้นะ